เป้าหมายต้องชัดเจน การที่เรารู้ว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ และพบกับความสุขที่แท้จริง บ่อยครั้งที่เราทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่จะมุ่งไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีเป้าหมายที่แท้จริง ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ เช่น เราปลูกต้นไม้ไว้ในบ้าน ก็แค่ปลูกมันไป เช่นเดียวกับการออกไปทำงาน รู้ว่าต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีความสุขกับการทำงานตรงนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนี้เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้อย่างไร เพราะฉะนั้นควรจะมีเป้าหมาย มีความฝัน และรู้ถึงความต้องการของตัวเอง รู้ว่าเป้าหมายของตัวเองอยู่ตรงไหน สำหรับบางคนอาจจะไม่มีเรื่องง่ายที่จะค้นพบความต้องการของตัวเอง ก็ต้องใช้เวลาค่อยๆตามหาไป แล้วสักวันคุณจะพบกับมัน มนุษย์ย่อมผิดพลาดได้เสมอ ถ้ากลัวผิดก็จงอยู่เฉยๆ อย่าทำอะไร แต่หากจะทำก็อย่ามัวแต่กลัว เพียงตั้งจิตคิดให้ดีตั้งแต่ต้น ผลออกมาคงไม่เลวร้ายมากนัก หากผิดพลาดก็เอามาเป็นครู เพราะคำว่าผิดเป็นครูหมายความว่า ควรรู้จักถือสิ่งที่ผิดเป็นตัวอย่างสอนตนอีกที เปรียบเสมือนเป็นครูเรา ไม่มีใครหรอกที่ชีวิตจะบริสุทธิ์ผุดผ่องตั้งแต่หัวจรดเท้า ต้องผ่านความผิดพลาดมาด้วยกันทั้งนั้น เรื่องอะไรจะต้องมาหมกมุ่นคิดแต่จะกล่าวโทษ อย่าไปเก็บเอาความผิดพลาดมาแบกไว้อย่างหนัก หน้าดำคร่ำเครียดจนอักเสบถึงจิตใจ เพราะนั่นไม่ใช่เรื่องผิดธรรมชาติแต่อย่างใด คนเราจะเป็นตัวของตัวเองได้ก็ต้องเข้มแข็ง อย่าเก็บเอาความคิดเห็นของคนทั้งโลกมาเทินไว้บนหัว ปลงมันลงเสียบ้าง ยิ้ม ยิ้ม และยิ้ม ชีวิตเราก็จะเบิกบาน เพราะอายุของเรามีไม่มากพอที่จะอยู่ร่วมกับความทุกข์ระทมขืนขมหมองไหม้ สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วมันไม่อาจกลับไปแก้ไขได้ แล้วจะเก็บมันมาเป็นอารมณ์ทำไม ถ้าจะเก็บก็เก็บมันไว้เป็นครู หรือยังอยากเก็บมันไว้เป็นยาพิษทำร้ายตัวเองก็สุดแท้แต่ การปฏิบัติธรรมและการศึกษาธรรม เปรียบเสมือนแพข้ามฟาก คือพาเราที่อยู่จากฟากแห่งความทุกข์ไปสู่ฟากแห่งความสุข จากฟากที่วุ่นวายไปสู่ฟากแห่งความสงบ จากฟากที่มืดบอดไปสู่ฟากแห่งความสว่างไสวด้วยปัญญา แต่เมื่อเราพากันเดินลงแพแล้วให้รีบถ่อแพออกจากฝั่ง เพื่อไปถึงฝั่งโน้น แต่อย่าเถียงกันเรื่องแพ ให้ใช้แพสำหรับข้ามฟาก แต่อย่ายึดติดในตัวแพ อย่าอาลัยอาวรณ์อยู่กับแพจนไม่ยอมขึ้นฝั่ง หรือเถียงกันว่าแพของฉันดีกว่า แพของแกสู้ฉันไม่ได้ เพราะถ้ามัวเถียงกันอยู่อย่างนี้ แพก็จะยังอยู่ที่เดิมไม่มีวันเคลื่อนออกไปได้ ทำไปทำมาก็เลยใช้ไม้ถอนั่นแหละตีหัว แล้วตายอยู่กับแพนั่นเองไม่สามารถข้ามฝั่งได้ แต่ถ้านำแพไปถึงฝั่งแล้วให้รีบขึ้น อย่าไปนึกว่าแพสวย ไม่อยากจากไปเลยไปสร้างกระท่อมอยู่บนแพต่อ ถ้าเช่นนี้มันก็คงไปไม่ถึงฝั่งอย่างแน่นอน เรื่องราวที่หยิบยกมาเป็นตัวอย่างก็เช่นเดียวกับชีวิตของคนเรา ทำอะไรหากไม่ไตร่ตรองให้ดีทำไปโดยไม่ใส่ใจ ก็เปรียบเสมือนเราไม่มีความจริงใจกับตัวเอง แต่ถ้าเรามีความจริงใจให้กับตัวเอง ความสำเร็จทุกอย่างก็จะอยู่ในมือเรา จะทำให้ออกมาได้ดีหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวเราเอง เปรียบได้กับคนที่ต้องการเป็นคนฉลาดหลักแหลม อยากมีการศึกษาที่ดี อยากรู้สิ่งดีๆลึกๆ ต้องเป็นคนโง่และทำตัวให้โง่ไว้ถึงจะได้รับสิ่งดีๆอย่างคนฉลาด ทั้งๆที่เราฉลาดอยู่แล้ว ก็จะเป็นผู้ที่ฉลาดยิ่งขึ้น ถึงจะไปช่วยคนที่โง่กว่าเราได้ เพราะคนที่โง่กว่าเราเขาจะได้รู้อย่างถูกต้อง ความเป็นคนรู้จริงฉลาดจริง จะไปอยู่ตรงไหนหรือภพไหนก็ตาม ก็ยังมีความเก่งและแกร่ง จริงๆ รู้ก็รู้จริง ฉลาดก็ฉลาดจริง ไม่ใช่เก่งแต่อวดฉลาด ถึงเวลาแม้แต่ตัวเองยังช่วยไม่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ฉะนั้นคนที่สามารถเริ่มต้นทำความดีได้ คือยอดคน แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบนต่างก็พากันสรรเสริญในความดีอีกด้วย เราเชื่อหรือไม่ว่า ถ้าอยากได้รับผลที่ดีต้องทำความดีด้วยตัวเอง ถ้าเชื่อนี่แหละคือหัวใจของการสร้างบุญที่ถูกต้อง เพราะในเรื่องจริงไม่มีพระเจ้าองค์ใดจะดลบันดาลให้เรามีความสุขหรือประสบความสำเร็จได้ มีแต่ตัวเราที่จะต้องเป็นผู้ลงมือทำเอง ทุกอย่างที่มองเห็นรอบตัวเราคือป้ายบอกทาง มันเป็นแนวทางที่เขาชี้แนะ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราจะเชื่อแล้วลองทำดูหรือเปล่า เพราะบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ แต่ถ้าเชื่อแล้วทำลงไปจะดีหรือไม่ดี หรือผลออกมาไม่ดีอย่างที่คิด เราจะต้องยอมรับให้ได้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีใครบังคับ เราทำเองก็ต้องโทษตัวเอง ถ้าทำแล้วมันล้มเหลวก็ต้องลุกขึ้นมาทำใหม่ แล้วมองตรงไปข้างหน้า ไม่ต้องไปมองหรือไปคิดสิ่งที่ผ่านมา แต่ขอให้พยายามที่จะทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตได้รับสิ่งที่ดี ด้วยการเริ่มต้นจากปัจจุบัน ถามว่าทำไมถึงให้มองไปข้างหน้า เพราะการต่อสู้กับสิ่งรอบตัวที่เกิดขึ้นกับเรามันมีทั้งดีและชั่ว มองไปข้างหลังก็มีแต่ขยะที่เน่าเหม็น คนที่จะเป็นนักสู้ต้องมองและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทั้งๆที่เราไม่รู้จะต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็ต้องบอกกับตัวเองให้เดินต่อไป และเดินไปพร้อมๆกับการสร้างบุญกุศลและคุณงามความดี